สวัสดีทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระหายบุญ Channel วันนี้ ก็เป็นวันที่ราบเรียบดีเหมือนกันนะ ช่างเถอะ เอามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ตอนแรกผมก็ลังเลว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดี แต่ช่างเถอะ ยังไงซะ เดี๋ยวคอนเทนต์ทั้งหมดมันก็อยู่ในช่องอยู่ดี คลิปนี้นำเสนอเรื่องของ My Dream ความฝันของผมเอง ก่อนจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความฝันของผม ก็มาเข้าใจตัวผมเองดีกว่า ตัวของผมเองนั้นมีสิ่งที่ผม ยึดถืออยู่ อย่างหนึ่ง เรียกได้ว่าเป็น หลักการในการใช้ชีวิต แต่ว่า ใช้ชีวิตอยู่ เพื่อมันโดยเฉพาะ นั่นก็คือการเป็นคนดี การเป็นคนดี เปรียบเหมือน แสง ที่คอยนำพาให้ผมดำเนินชีวิตต่อไป ไม่ว่าจะยากลำบาก แค่ไหน จะดีหรือร้าย ชีวิตของผมก็จะดำเนินไป ด้วยการเป็นคนดีต่อไปเรื่อยๆ มันเปรียบเหมือนกฎ หลักของชีวิต กฎที่ ทุกอย่าง การกระทำของผม ความคิดคำพูดทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎนี้หมด การเป็นคนดี แน่นอนว่าทุกคน เป็นคนดีอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ เชื่อว่ามี แม้ว่าเป็นคนเลว แต่คนเลวก็ต้องมีเหตุผลที่เขาทำเลวใช่ไหมล่ะ มันก็ก่อนที่ จะ เอาเป็นว่า คลิปนี้ เรื่องของความฝันใช่ไหม ความเป็นคนดีเนี่ยมันเรียบง่ายมากๆ การทำให้ตัวเองดูดี มีชีวิตอยู่ได้ในทุกๆวัน หรือ แค่เป็นอยู่ ตอนนี้ มันก็กลายเป็นคนดีแล้ว มันเรียบง่ายและซิมเพิลขนาดนั้นแหละ ขอแค่คุณใช้ชีวิตทุกวัน คุณก็กลายเป็นคนดีอัตโนมัติ ในมุมของผมนะ คนอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้ แค่ผมใช้ชีวิตทุกวันอย่างมีความสุขหรือไม่ทุกข์ใจ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ชีวิตผมก็ไม่ต้องการอะไรมัน ไม่ต้องการอะไรที่มากกว่านั้นหรอก ถึงแม้ว่า ที่เป็นอยู่ตอนนี้มันอาจจะดี และมีจุดไม่ดีอยู่บ้าง ด้วยอะไรหลายๆอย่าง นั่นเป็นปัญหาชีวิตที่ค่อยๆแก้ได้ หรือถ้าแก้ไม่ได้ แล้วยังไงล่ะ มันสักวันมันก็จะเป็นผลอื่นอยู่ดี อะไรอะไรล้วนไม่เที่ยงทั้งนั้น ดังนั้น มันทำให้ผมไม่มีความทะเยอทะยานในการจะสร้างฝันที่ยิ่งใหญ่ เลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ แต่ตอนนี้มีแล้ว ก็อย่างที่ทำอยู่ช่องกระหายบุญ Channel นั่นคือความฝันของผม มันเป็นความฝันที่ใหญ่ที่สุดแล้วมั้งในชีวิต และก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหมด้วย ถ้าไม่เริ่มก็ไม่รู้สินะว่าจะสำเร็จไหม ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า ถ้าหากว่าผมทำมันมากพอ ผมยืนอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่กับทุกคน เป็นเวลา1เดือน 2เดือน 3เดือน เป็นปี 5 ปีก็ได้ ยังไงมันก็ต้องเห็นผลอะไรบางอย่างอยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อ ต่อให้คอนเทนต์ผมมันจะไม่มีอะไรเลยก็ตาม มีเรื่องเล่าอยู่นิดหน่อยเกี่ยวกับชีวิตประจำวันในวันนี้ ผมบังเอิญไปเจอยายคนหนึ่ง ยายเขาชวนซื้อถั่วต้มของเขา และผมก็ซื้อเขา วาย แค่ถั่วต้ม ผมไม่อยากกินมันด้วยซ้ำ ทำไมผมถึงซื้อมันอยู่ล่ะ เพราะความแก่ชราของเขา มันทำให้ผมซาบซึ้งใจ ที่เขากำลังทำงานอยู่ กำลังขายของอยู่ ด้วยอายุป่านนี้แล้ว มันด้วยความสงสาร และอยากจะช่วยเขา ก็เลยซื้อมันมา แค่นั้นแหละ มันเรียบง่ายใช่ไหม แต่ผมไม่ได้แก่แบบเขา และก็ไม่ได้ทำงานอย่างที่เขาทำ แล้วใครจะมาประทับใจในตัวผมล่ะ ไม่รู้สินะ วันหนึ่งผมก็ต้องแก่ และมันอาจจะมีวันที่ผมกลายเป็นเหมือนเขาก็ได้เช่นกัน แต่ whatever มัน ก็เปรียบเหมือนสิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้ ละมั้ง ถ้าพูดไม่เข้าใจก็ ฟังหูไว้หูด้วยกันนะ เอาล่ะ มาเข้าสู่ความฝันของผม กันดีกว่า มันมีความฝัน ที่ ยิ่งใหญ่และเล็กน้อย เรียงลำดับจากความโลภของผมเอง ว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตของผม ในอนาคตจะเป็นแบบไหน ในตอนแก่นะ อันที่ต่ำที่สุด คือโลภน้อยที่สุด นั่นก็คือการเป็นเหมือนอาจารย์เบียร์ คนตื่นธรรม ที่ หลายคนก็น่าจะรู้จักดี ถึงผมจะไม่ชอบ วิธีการสอนของเขา ที่เขาหยาบคายต่อคนอื่น แต่ผมก็ชื่นชมเขาเช่นกัน ที่เขา สาธยายธรรมได้ดี ผมอยากจะทำได้แบบเขาในด้านนั้น ถ้าหากผม ตั้งใจศึกษา มันก็คงจะเป็นแบบนั้นได้ ส่วน การขายของมันก็ไม่ยากใช่ไหม สาธยายธรรมะไปแล้วขายของตัวเองไปด้วย ชีวิตแบบนั้นก็สัมผัสดี ตัวไม่วุ่นวายด้วย ขายของได้เลี้ยงชีพได้ ทุกอย่างโอเค นั่นก็เป็น ความฝันอย่างหนึ่ง เรียกว่าเป็น แผนในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้น ต่อมาความฝันอันดับที่สอง จากความฝัน3อย่าง ความฝันที่สองของผม ก็คือการเป็นนักการเมือง ไม่รู้สิ ผม เรียกได้ว่าโลภอยู่เหมือนกัน การเป็นนักการเมืองแปลว่า มันก็ทำให้ คนมีเงินเดือนที่สูง ด้วยอายุการทำงานเพียง4ปี รายได้มันก็สูงเช่นกัน ด้วยรายได้ ขนาดนั้น ทำงานหนักเป็นเวลา4ปี พอจบ สมัยของเรา ก็เอาเงินนั้นไปต่อยอดและใช้ชีวิตแบบ คนแก่ เกษียณซะ ทุกอย่างก็ ดูเรียบร้อยดี ใช้เวลาแค่4 ปีเอง ทำให้ตัวเองเกษียณได้ มันเป็นข้อตกลงที่ดีใช่ไหมล่ะ ถ้ามองตามความจริงแบบนี้ มันก็เป็นแบบนี้แหละ แล้ว สิ่งที่เผชิญ มันก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของ การที่ถูกคนด่า ว่าทำงานไม่มีประสิทธิภาพ แม้ว่าเราจะทำเต็มที่แล้ว ผมก็ไม่อยากให้มันถึงจุดนั้น แต่ความฝันนี้ ก็เป็นความฝันอยู่ดี เป็นความฝันที่ผมต้องการเป็นอยู่ดี เพราะว่า มันใช้เวลาไม่นาน 4 ปี แล้วก็มีเงินเก็บ ออกมาเกษียณลงทุนอะไรต่างๆ มันก็น่าจะไหว มันถ้าเอาเหตุผลที่แบบดูดีกว่านี้หน่อยก็คือ ผมอยากเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ละมั้ง ผมอยากจะทำให้คนเห็นว่า นักการเมืองที่ดีมันก็มีอยู่ ในข่าว คุณก็อาจจะเห็นนักการเมืองเลว ที่ ทำอะไร ที่ไร้สาระหลายอย่างใน โซเชียล ผมก็เห็นแบบนี้มาเรื่อยมา จน ผมรู้สึกว่า ปลงแล้วหรอมั้ง เขาจะตายด้วยความเลว หรือตายเพราะความดี มันก็เรื่องของเขา ผมก็คงจะเปลี่ยนแปลงอะไรในจุดนี้ได้ยาก พลังผมมีแค่นิดเดียว เอาเป็นว่าให้เวลามันจัดการตัวของมันเองแล้วกันนะ ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า พอเรื่อง ร้ายมันจบไปเรื่องดีมันก็จะเกิดขึ้น เหมือนกับนักการเมืองเลว ดับไปและนักการเมืองดีจะเกิดขึ้น ผมเชื่ออย่างนั้นเสมอ มีเลวก็ต้องมีดี สลับกันไป เอาละมาถึงความฝันอันดับหนึ่งที่ผมต้องการจะเป็นมากที่สุด นั่นก็คือการเป็น CEO ประธานบริษัท มันเป็นสิ่งที่ผมอยากทำ เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้แสดงศักยภาพได้เต็มที่ ผมสามารถโลกได้สูงสุด นั่นก็คือการเป็น CEO และมันดีกว่าการเป็นนักการเมืองด้วย นักการเมืองเปลี่ยนแปลงประเทศภายใน 4 ปี แต่ CEO เปลี่ยนแปลงประเทศมากกว่านั้นเป็นเวลา 10 ปี 20 ปีเลยก็ได้ การเป็น CEO มันยาวนานขนาดนั้น มันทำให้ทุกอย่างมันสามารถพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงประเทศได้จากการเป็น CEO บริษัทหนึ่ง แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ยากที่สุด เช่นกันในความฝันของผมในบรรดาพวกนั้นนะ เนื่องจากทรัพยากรผมก็ไม่ได้มี ก็จากที่เห็นอยู่ตรงนี้มันก็คงเดาได้ว่าสถานะทางการเงินผมไม่ค่อยดีหรอก ไม่งั้นจะออกมาทำแบบนี้ทำไม แต่ทุกอย่างมันสามารถใช้เวลาทดแทนได้ จริงๆใช่ไหม นั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อ เชื่อในระดับหนึ่ง มันก็คงจะไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้ว แต่มั้ง หรือจะพูดเล่าแผนการทั้งหมดเกี่ยวกับความฝันของการเป็น CEO ดี ถึงผมจะไม่มีความรู้ด้านอะไรแบบนั้น ถ้าผมเชื่อว่าเป็น CEO ได้จริงๆ ทุกอย่างมันก็เริ่มจากความเชื่อ มันก็มีคำกล่าวหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์ให้ทุกคนฟัง คนเราจะเป็นอะไรก็ได้ตามที่ใจอยากจะเป็น ขอเพียงแค่เป็นคนดีก็พอ นั่นก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ผมทำอะไรแบบนี้ ผมเชื่อว่าการที่ผมทำสิ่งดีๆ ยังไงมันก็ต้องได้สิ่งดีๆกลับมาอย่างแน่นอน เชื่อเถอะ ถึงจะตะกุกตะกักไปบ้าง แต่ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนได้เข้าใจกระจ่างชัด จะมีอะไรให้เล่าอีกไหม มันเป็นเรื่องจริงนะ ที่ชีวิตผมต้องการเพียงแค่เป็นคนดีน่ะ การเป็นคนดีน่ะมันง่าย แต่พอลงลึกลงไปแล้ว มันมีอะไรอีกมากมายให้เราเรียนรู้ เหมือนกับการเป็นนักกีฬาเปรียบเทียบนะ ถ้าหากคุณเล่นกีฬาเป็นเพียงงานอดิเรก มันก็ได้รู้เพียงแค่ผิวเผิน แต่ถ้าคุณเล่นกีฬาเป็นอาชีพแบบจริงจัง เป็นแชมป์ระดับประเทศ ของจังหวัด อะไรแบบนี้ ฟีลมันจะต่างกัน ความรู้มันก็จะต่างกันเช่นกัน การคนดีแต่มันง่าย แต่การเป็นคนดีที่แบบว่าไม่ลงนรกน่ะ มันยากนะ สาเหตุที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะ มันยากจริงๆที่คนเราจะไม่ตกนรก แต่ว่าทำความดีมากพอและจิตใจคุณก็ต้องดีด้วย มันเกี่ยวกับศาสนาพุทธนิดหน่อย ก็ยังไงได้ ผมบรรลุธรรมไปแล้ว ผมศึกษาธรรมะไปแล้ว ไม่งั้นผมจะรู้จักอาจารย์เพียรได้ยังไง ผมไม่ได้รู้จักเขาตอนที่เขาเอาตะโขนไปเขกของใครหรอกนะ ผมรู้จักเขาเร็วกว่านั้นประมาณสัก 2-3 เดือนได้มั้ง ในตอนแรกที่ผมเข้ามาศึกษาธรรมะ เขาก็เป็นหนึ่งในแหล่งความรู้ชั้นดีที่จะทำให้เราได้รู้ลึกขึ้น ฮายาคลิปมันดูไม่ยาวเลย แต่ช่างเถอะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ ไว้จะทำให้มันดีขึ้นกว่านี้อีกเรื่อยๆแล้วกัน บ๊ายบาย